สวัสดีครับ CES New วันนี้ ศูนย์บริการการศึกษาจัดโครงการค่ายวิชาการ ส่งเสริมการประชาสัมพันธ์งานรับสมัครนักศึกษาใหม่ ให้กับคณะครูและนักเรียน จากโรงเรียนอิสลามวิทยามูลนิธิ จังหวัดสงขลา ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โครงการค่ายวิชาการชุดสันติสุขที่ 506 ชุดควบคุมที่ 955 ร่วมกับโรงเรียนอิสลามวิทยามูลนิธิ อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา จัดขึ้นโดยศูนย์บริการการศึกษาณมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ระหว่างวันที่ 15-17 มิถุนายน 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ในการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยให้กับคณะครูและนักเรียนที่มาเข้าร่วมโครงการ กิจกรรมค่ายวิชาการที่ศูนย์บริการการศึกษาจัดเตรียมให้กับคณะครูและนักเรียนในครั้งนี้ เริ่มต้นที่กิจกรรมเยี่ยมชมบรรยากาศรอบๆมหาวิทยาลัย เช่น สวนมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ อาคารปฏิบัติการสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ ซึ่งนักเรียนจะได้มีโอกาสลงไปถ่ายรูปเช็คอิน และทำกิจกรรมต่างๆ ตามโปรแกรมที่ศูนย์บริการการศึกษาจัดเตรียมไว้ หลังจากนั้นนักเรียนจะเข้าสู่ช่วงของกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ณ อาคารเรียนรวม 6 ST โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.วาริศเจาะจิต รักษาการแทนรองอธิการบดีกล่าวต้อนรับ ต่อด้วยการแนะนำกลุ่มสำนักวิชา เริ่มต้นด้วยกลุ่มสำนักวิชาสังคมศาสตร์ โดยอาจารย์ดร.จินตนีรูซื่อ อาจารย์ประจำสำนักวิชาการบัญชีและการเงิน ต่อด้วยกลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยอาจารย์ดร.ชวนันท์ขุนดำ อาจารย์ประจำสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ และปิดท้ายด้วยกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยรองศาสตราจารย์ดร.วรวุฒิสมศักดิ์ รักษาการแทนรองอธิการบดี ส่วนกิจกรรมในช่วงบ่าย เป็นการเยี่ยมชมศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เยี่ยมชมสตูดิโอสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ และกิจกรรม Walk Rally เรียนรู้ธรรมชาติณสวนพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ คณะครูและนักเรียนได้รู้จักมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เพิ่มขึ้นในหลากหลายมิติ ทั้งจากการเข้าฟังบรรยาย การเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ซึ่งศูนย์บริการการศึกษามองว่ากิจกรรมดังกล่าวจะสร้างความประทับใจให้กับนักเรียน และเกิดความสนใจในหลักสูตร รวมถึงมหาวิทยาลัย และพร้อมจะกลับมาสมัครเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อย่างแน่นอน เศรษฐวุฒิเทพแก้ว CES News รายงาน